ที่คาดผมของสาวงามตกลงโต๊ะชามาที่นั่งข้างหลังเห็นสิ่งนี้จึงรีบหยิบขึ้นมาแล้วดมกลิ่นแล้วค่อยเริ่มกินวินาทีถัดมาสาวงามปรากฏขึ้นในความคิดของเขายิ่งกว่านั้นสิ่งที่เขาคิดในใจสามารถทำให้ความงามสัมผัสได้จริงหลังจากที่เขาค้นพบว่าเขามีพลังวิเศษเช่นนี้เขายิ่งบ้าเข้าไปใหญ่ไม่นานมานี้เขายังเป็นนักเรียนธรรมดาเพียงแต่ว่าตั้งแต่วัยเด็กเขามีนิสัยแปลกๆเขาชอบกินทุกอย่างเช่นยางลบที่ปลายดินสอหรือถ้วยกระดาษแม้แต่บิลซูเปอร์มาร์เก็ตเสื้อตัวเก่าที่ใครๆก็ใส่เขากินสิ่งที่เป็นอันตรายมากขึ้นเรื่อยๆในที่สุดวันหนึ่งเขาก็ลุกจากเตียงไม่ได้แพทย์หลังการตรวจบอกแม่ของเขากระเพาะอาหารและลำไส้ของเขาอุดตันโดยทั่วไปไม่สามารถช่วยได้บอกแม่ให้มีลูกอีกคนแต่แม่ของเขาก็ยังไม่อยากทิ้งเขาเธอกำลังเดินทางไปเชิญหมอผีมาเยี่ยมหมอผีรู้ว่าเขาถูกปีศาจหิวโหยเข้าสิงพูดจบก็เอามือวางไว้ที่หน้าอกแต่ไม่ได้คาดคิดว่าเพิ่งเริ่มเชี่ยวชาญศิลปคาถาจากนั้นหมอผีก็เริ่มไออย่างต่อเนื่องยาในปากของเขาตกลงบนชามานโดยบังเอิญแม่รีบวางบุหรี่ลงแล้วดูหมอผีแค่ได้เห็นเขาตอนนี้ก็เจ็บปวดมากนอกจากนี้ยังมีของเหลวที่ไม่รู้จักไหลอยู่บนขาของเขาแล้วร่างกายก็อ่อนลงล้มลงกับพื้นช้าๆไม่เคลื่อนไหวอีกต่อไปต่อจากนี้ไปอาการป่วยของชามานหายขาดโดยไม่คาดคิดแต่น่าเสียดายหมอผีก็จากไปเพราะเรื่องนั้นวันนั้นเขากำลังซ่อมจักรยานอยู่โดยบังเอิญนิ้วของเขาบาดเจ็บขณะที่เขามองดูบาดแผลนั้นแผลหายในทันทีโดยไม่คาดคิดสิ่งนี้ทำให้เขามีความสุขมากเขามีพลังวิเศษอย่างไม่คาดคิดสำหรับการทดสอบเพื่อดูว่าคุณมีพลังพิเศษอื่นๆหรือไม่เขาไปหาหัวหน้าโรงเรียนที่มักรังแกเขาพยายามทำให้เขาโกรธหัวหน้าโรงเรียนชกต่อยเขาแต่น่าแปลกที่เขาไม่เจ็บปวดตรงกันข้ามหัวหน้าโรงเรียนเจ็บจนไม่อยากมีชีวิตอยู่ทำให้เขาโกรธมากขึ้นต่อยอีกหมัดชามานยังโอเคอยู่หัวหน้าโรงเรียนไม่เชื่อหยิบไม้ที่อยู่ถัดจากเขาแล้วที่หน้าคู่ต่อสู้ชามานหัวเราะหัวหน้าโรงเรียนข้างๆตอนนี้เต็มไปด้วยบาดแผลต้องเผชิญกับความชั่วร้ายดังกล่าวหัวหน้าโรงเรียนต้องรีบหนีหลังจากกลับบ้านชามานพูดถึงพลังวิเศษของเขากับแม่ของเขาแน่นอนว่าแม่ของเขาไม่เชื่อเขาเลยบอกให้แม่ตีเขาแม่ตกใจจนตาค้างครึ่งวันไม่พูดอะไรสักคำเพราะเพื่อพิสูจน์ให้แม่เห็นถึงพลังนั้นเขาวางมือลงบนไฟแช็กโดยตรงเพื่อจุดไฟมือไม้อยู่แล้วแต่ก็ยังไม่รู้สึกเจ็บแม่ของเขาไม่เชื่อไม่ได้คาดหวังที่จะให้กำเนิดเด็กที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่ต่อจากนี้ไปเขามีความมั่นใจมากขึ้นไม่กลัวโดนคนอื่นรังแกคนที่เขาชอบก็กล้าที่จะไล่ตามเมื่อเข้าห้องเรียนที่คาดผมของหญิงสาวที่นั่งข้างหน้าตกลงมาบนโต๊ะของเขาพอเห็นก็หยิบขึ้นมาดมแล้วกินฉลากบนมันแล้วคืนให้หญิงสาวหญิงสาวบอกว่าถ้าคุณชอบฉันมีอีกสามารถมอบให้คุณได้ทั้งหมดฟังประโยคนี้เขาเริ่มคิดเพ้อฝันต่อไปในใจของเขาหญิงสาวปรากฏตัวหญิงสาวก็รู้สึกเช่นกันสิ่งที่ทำให้เขาคาดไม่ถึงยิ่งกว่านั้นก็คือผ้าผูกผมที่หลุดจริงๆแล้วเพื่อนสนิทของเธอก็เคยใช้เหมือนกันแม้แต่เพื่อนสนิทของหญิงสาวก็ปรากฏตัวขึ้นในจินตนาการของเขาพร้อมกับเสียงกรีดของเพื่อนสนิทของสาวการต่อสู้ที่ร้อนแรงหยุดลงในตอนเย็นชามาขี่จักรยานไปยังชานเมืองเพื่อรับลมแต่บังเอิญไปเจอกลุ่มคนของหัวหน้าโรงเรียนหัวหน้าโรงเรียนก่อนหน้าได้รับความเดือดร้อนต่อหน้าเขา คราวนี้เลยอยากทวงหน้าคืนมา เพิ่งเห็นเขาเหยียบคันเร่งอย่างแรง พุ่งเข้าหาชายหนุ่ม เมื่อเห็นดังนั้นก็รีบวิ่งหนีไป ทันใดนั้นเขาก็ล้มลงอย่างไม่ระมัดระวัง หัวหน้าโรงเรียนไม่ได้เบรกรถ ช่วงเวลาผ่านไปเหนือเขา ส่งผลให้หัวหน้าโรงเรียนฆ่าตัวตาย และชามานไม่เจ็บเลย ทำให้พรรคพวกของหัวหน้าโรงเรียนกลัวที่จะฉี่รดกางเกง ออกจากที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว ต่อจากนี้ไปไม่เพียงแต่พวกเขาไม่ได้ตระหนักถึงความร้ายแรงของเรื่องเท่านั้น ยังคิดว่าจะล้างแค้นให้พี่ใหญ่ใดต่ออย่างไรในที่สุดเย็นวันนั้น พวกเขาใช้ประโยชน์จากเวลาที่ชามานไม่อยู่บ้าน ใช้โซ่เหล็กใส่ฐานรากของบ้าน ปลายอีกด้านเชื่อมต่อกับรถ แล้วขับรถออกไป บ้านถูกโค่นล้มในนาทีต่อมา แม่ของชามานหลับล้มลงกับพื้นอย่างรวดเร็ว แผ่นดินบ้านไหวทำให้ท่อแก๊สแตก หน้าต่างในบ้านถูกล็อกทั้งหมด เมื่อก๊าซกระจายไปทั่วบ้าน จนเกิดระเบิดขึ้นในที่สุด เมื่อชามานกลับมาบ้าน พบว่าบ้านทั้งหลังถูกไฟไหม้ เขารีบเข้าไป พาแม่ออกไป แต่มันสายเกินไป หน้าขึ้นด้วยความเจ็บปวดและตะโกน สาบานว่าฉันจะแก้แค้น เขาเดินตามผู้สมรู้ร่วมคิดของหัวหน้าโรงเรียนไปที่ชานเมือง พวกเขากำลังว่ายน้ำ ในขณะที่พวกเขากำลังเล่นกันอย่างมีความสุข ชามานขโมยเสื้อผ้าของหนึ่งในนั้นอย่างลับๆแล้วกินชุดนั้น จากนั้นเขาก็ใช้ความสามารถในการพลิกกลับของเขา ความสำเร็จทำให้คนจมน้ำตาย แล้วอยู่ในชั้นเรียนเคมี คอยยั่วยุให้สมรู้ร่วมคิดอีกคนอยู่เสมอ ฝ่ายตรงข้ามติดงำงำอย่างเห็นได้ชัด แต่วินาทีต่อมาเขาต้องรับผลที่ตามมาเอง ตอนนี้เหลือเพียงคนเดียว ผู้ชายคนนี้เป็นลูกชายของครอบครัวที่ร่ำรวย ชามาใช้เวลาตอนที่พ่อและลูกชายเล่นฟุตบอลในแถบชานเมือง ขโมยถุงเท้าเด็กรวยรวยคนนั้นจากรถของพวกเขาและสว่านไฟฟ้า จากนั้นเขาก็ไปที่สนามฟุตบอล กินถุงเท้าเด็กรวยต่อหน้าเขา อีกคนยังไม่รู้ตัวว่าชามานมีพลังวิเศษ เขาเอาถังดับเพลิงมาฉีดใส่ชามาน ชามานไม่สะทกสะท้านเลย ใช้สว่านไฟฟ้าเจาะเข่าโดยตรง ผู้สมรู้ร่วมคิดของหัวหน้าโรงเรียนล้มลงกับพื้นทันทีด้วยความเจ็บปวด ตอนนี้ เอฟ บี ไอ อยู่ที่นี่ด้วย บอกชามานให้หยุดโดยเร็ว แต่ชามานไม่ฟังเลยพ่อต้องการช่วยลูก ขโมยปืนจาก เอฟ บี ไอ จากนั้นไปที่ด้านหน้าชามาน ชามานไม่เพียงแต่ไม่กลัว แต่ได้ยั่วยวนใจเขาอย่างจริงจัง
Goodbye, freak.
ในที่สุดพ่อกับลูกที่ร่ำรวยก็เสียชีวิตไป พร้อมๆกัน ในที่สุดชามานก็แก้แค้นสำเร็จ ถ้าคุณมีพลังพิเศษแบบนี้ คุณจะใช้มันอย่างไร